สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับพยาบาลเช่นเคยนะคะ วันนี้มากับกิจกรรมหมอพร้อมนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาลงทะเบียนหมอพร้อม เพราะว่าแอปพลิเคชันหมอพร้อมเนี่ยเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลด้านสุขภาพนะคะ เป็นการที่ระบบสาธารณสุขเนี่ยทำขึ้นมาใหม่ๆสดๆเลยนะคะ แต่มันมีประโยชน์มาก เพียงนำบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็ mobile phone นะคะมา แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันไว้ก่อนเลยหมอพร้อมเนาะ หลายๆ ท่านมีแอปพลิเคชันแล้วแต่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตน ดังนั้นข้อมูลมันก็จะไม่เชื่อมต่อกัน ก็วันนี้เรามีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุข รพ.สต.แม่ทรายนะคะ มาออกหน่วยให้บริการทุกสิทธินะคะ สิทธิการรักษา ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการก็ดี ประกันสังคมก็ดี บัตรทองก็ดี จะต้องมายืนยันหมอพร้อมเนาะ ซึ่งมันมีข้อดีนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นพี่ตุ๊กตาเนี่ยแพ้อะไรที่ง่ายมาก สมมุติไปเที่ยวอยู่ทะเล แล้วเกิดการแพ้อาหารทะเลขึ้นมา แล้วเรามีประวัติการแพ้ยาอยู่แล้วด้วย การที่เราจะไปให้ข้อมูลตอนที่เราป่วยฉุกเฉินเลย มันลำบาก มันเกิดการสื่อสารที่ลำบากในภาวะที่ฉุกเฉินเนาะ แต่เรายื่นบัตรประชาชนใบเดียวไป มันจะขึ้นในระบบทั้งหมดเลยนะคะ ว่าเราเคยรักษา มีโรคประจำตัวอะไรบ้าง แพ้ยาอะไรบ้าง ไม่ต้องได้สื่อสารกันให้ลำบาก อันนี้คือตัวอย่างง่ายๆ แล้วมันก็พัฒนากว่านั้นอีก ก็คือว่าในอนาคตเนี่ย ก็คือสามารถที่จะไปรับยาที่ร้านขายยาค่ะ ของเอกชนเนาะ ที่ขึ้นทะเบียนกับหมอพร้อมแล้วได้ อย่างเช่นเราได้ยาวันนี้คิวรับยาที่ 300 ในโรงพยาบาลใหญ่ๆอ่ะ 300 นะคะ เราไม่ต้องเสียเวลารอรับยา หมอสั่งยาให้เราเรียบร้อยแล้ว เราก็นำบัตรไปยื่นที่ร้านขายยา เขาจะมีการเชื่อมโยงข้อมูล อันนี้แหละค่ะ มีข้อดีอีกเยอะเลยนะคะ ยังไงก็ตามวันนี้เชิญมาลงทะเบียนได้ ที่ห้องกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยแม่โจ้-แพร่เฉลิมพระเกียรติค่ะ เจ้าหน้าที่จาก รพ.สต. สำนักงานสาธารณสุขอำเภอร้องกวางนะคะ จำนวน 10 ท่านที่ให้การเอื้อเฟื้อมาเปิดรับบริการในวันนี้ค่ะ